NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
น้องแนนคะ หมูขึ้นราคา
อือฮึ
ข้าวสารก็ขึ้นราคาเหมือนกันค่ะ
อ่า จอคิวอีกแล้ว <chuckles>
ค่ะใช่ค่ะ ข้าวสารที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีการปรับขึ้นราคาค่ะ แพงที่สุดกระสอบละ สองร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายปลีกนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ คาดว่าหลังตรุษจีนราคาอาจแพงขึ้นอีกค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะ ได้มีการลงพื้นที่สำรวจราคาจำหน่ายสินค้า หลังพบว่าสินค้าในประเภทต่างๆ มีการปรับราคาแพงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ไก่ และน้ำมัน ซึ่งล่าสุดพบว่าราคาข้าวสารมีการปรับราคาจำหน่ายขึ้นเช่นกันค่ะ ซึ่งจากการสำรวจที่ร้านอำนวยค้าข้าว ตั้งอยู่หน้าโรงแรมสวัสดีโฮเทล ถนนหน้าเมืองนะคะ ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น พบว่าร้านมีการปรับขึ้นราคาจำหน่ายแล้ว ตามการปรับขึ้นราคาจำหน่ายของท้องตลาด
ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามนางอำนวยมาซ่า อายุ หกสิบ ปีค่ะ เจ้าของร้านอำนวยค้าข้าวจังหวัดขอนแก่น เพิ่นก็ได้บอกว่าภายหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย โรงสีก็มีการทยอยปรับราคาขึ้น จำหน่ายราคาข้าวสารก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อเทื่อเนาะค่ะ ก็ถือว่าขึ้นหลายเติบอยู่เนาะ จนเฮ็ดให้ปัจจุบันค่ะ ราคาข้าวสารก็ปรับสูงขึ้นกิอ่าถือกระสอบละ สองร้อย บาทว่าซั่น
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นราคาที่แล้วแต่โรงสีสิกำหนดราคา
อืม
และก็คาดการณ์ว่าตรุษจีนนี้ค่ะพี่ตุ๊กค่ะคุณผู้ชมก็คงสิปรับตัวขึ้นอีกว่าซั่นโดยเฉพาะข้าวเหนียว
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะ สาเหตุก็เกิดจากทางโรงสีเนี่ยเพิ่นแจ้งว่าข้าวเปลือกอ่ะมันมีราคาสูงกว่าสิสีออกมาเป็นข้าวสารได้มันก็เลยสูงตามไปว่าซั่นประกอบกับมีจำนวนข้าวที่น้อยลงนะคะแล้วก็ราคากับปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะเฮ็ดให้ร้านนี่ร้านค้าที่เอามาขายปลีกให้พี่ให้น้องเฮานี่ก็เลยปรับขึ้นนำว่าซั่น
ค่ะ อืมค่ะ
เออ
เนาะ อะไร อะไรก็แพงนะคะ ทุกวันนี้นะคะ
<chuckles> อะไรอะไรก็แพงไปหมดเนาะค่ะ
ค่ะ
เออบ่แพงแต่ข่าวอีสานวันนี้นี่แหละค่ะบ่แพงจักเม็ดมาติดตามกันเบิ่งเอา
เนาะ คุณภาพเต็มจอเลยนะคะ
ค่ะ <chuckles>